ดีครับหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีก็ลูกหวัดดีเอฟ
สวัสดีค่ะ
ซี เอาน้องหยังน้อนี่ค่ะ
น้องข้าวสวยค่ะ
น้องข้าวสวย น้องข้าวสวยเนาะค่ะเนาะ
ให้แม่เขานั่งอยู่บ่
จ้ะ
เอาบัดนี้เว้าบัดหนูฝันว่าจังใดก็สิเว้าไว้เว้าคือให้แม่ฟังแม่ลูก
อืม
หนูฝันว่า อั่น แม่ตุ๊ก อั่น ขี่เครื่องบินมาหาหนู แล้วแม่ตุ๊กก็ซื้อรถป้ายแดงสองแปดห้าหนึ่ง
สองแปดห้าหนึ่งอันนี้คือป้ายทะเบียนแม่นบ่ลูก
จ้ะ
ป๊าด
เอาเมื่อนั้นหนูคือว่าอัน
สองห้าแปดหนึ่ง
สองห้าแปดหนึ่งเอ้ยเพิ่นบอกผิด
สองห้าแปดหนึ่งโอ้อันนี้คือเป็นนั่นป้ายทะเบียนรถป้ายแดงแม่นบ่ลูก
จ้ะ
อืมบัดนี้อีหล่าฝันนั่นฝันมีส่ำนี้บ่ลูกฝันต่ออีกบ่ฮึ่งใด
สวยพอดี
บ่เพิ่นเป็นคน
ลูกมาอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน
บ่ อืมเพิ่นเป็นคนฝันแม่นบ่แม่
อืม แม่แต่เก่าเราก็แม่นแต่เราบ่เคยฝันบ่เคยเว้าให้ฟังดอกคันเราเป็นเลขเราจะเว้าให้ฟังอยู่
บ่ อืม
อันเมื่อนั้นจังใดจังลุกปงงเป็นเงงขึ้นเว้าให้ฟังเลย
บ่ เว้าวางใดแม่
ก็เว้านี่ล่ะ อันนี้ล่ะ
บ่
อืมเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นเลยเว้าให้ฟัง
ว่า
บัดนี้แม่ก็เลยว่าแม่นอีหลีบ่ล่ะลูกแม่นว่าซั่นหนูฝันว่าแม่ตุ๊กกลับมาซื้ออัน เอาอันกลับมาหาหนูแล้วพาพวกหนูไปเบิดทุกคน
อืม อืม
ขึ้นเครื่องบินไปซื้อรถป้ายแดง
อืม
บัดแม่เอาคันป้ายแดงมันคือสิแม่นแท้เลยถามว่าป้ายแดงนี่ตัวใดลูกตัวใดเพิ่นเลยว่าสองห้าแปดหนึ่งเพิ่นว่า
สองห้าแปดหนึ่ง
จ้ะ
อ๋ออันนี้คือน้องหยังก่อจ้ะ
น้องเขาสวย
น้องข้าวสวย
จ้ะ
ฝันเพิ่นก็ฝันดีตั่วล่ะเนาะ
อืม
โอ้ขนคิงลูก
ก็จังว่าอันไปหาพระเมื่อวานนี่พระว่าเอาเราฝันดีอยู่ตอนนี้
บ่ไปหาพระอาจารย์บ่จ้ะ
อัน อืมไปหาอาจารย์น่ะ
อืม
ก็เลยเอาเราฝันดีอยู่เด้นี่
อืม
ขี่เครื่องบินเลยลงมาซื้อรถอันป้ายแดงเพิ่นว่ารถเก๋งป้ายแดง
อืมรถเก๋งป้ายแดง
อืม
บัดนี้ได้อั่นขี่รถเก๋งป้ายแดงมาหารับลูกทั้งสามคนเลยบ่จ้ะ
ฮับเอาไปเบิดเพิ่นว่า
บ่
เอายายไปนำ
เอายายไปนำแล้วแล้วตอนนี้น้องเพิ่นอยู่กับอั่นคุณแม่แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
ทั้งสามคนเลยบ่
อืม เทิงสามนี่สิพาไปโรงเรียนอยู่เดียว
อืม โอ้ต้องไปรับไปส่ง
แม่นจ้ะ
แม่ก็อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
โอ้ต้องมารับลูกรับหลานอีก
อืมอยู่ผู้เดียวจั่งซี้แหล้ว
เทิง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอีก
ต้องเฮ็ดนาเฮ็ดสวน
เฮ็ดสารพัดเฮ็ด
เฮ็ดสารพัดเฮ็ด
ให้มันแม่นๆเด้อลูกเด้อยายสิได้สำบายเด้อลูก อ่า อันอีหล่าเคยฝันนั่นฝันแบบนี้จักเทื่อบ่ลูกหรือเราก็ฝันนี่เพิ่งจะฝันนี่บ่ลูก
บ่เคยฝัน
บ่เคยฝัน แต่ว่าเพิ่นเป็นคนฝันอันได้เลขยามใดนี่คือแม่นแม่นบ่ค่ะ
แต่กี้แต่น้อยเนาะมันได้อยู่เดะแต่น้อยเพิ่นก็ได้ได้เรื่อยอยู่แต่น้อย
อืม บ่
จ้ะ
อืมแต่น้อยๆนี่คือให้ให้แม่น
แต่สองขวบแต่ขวบกว่าสอ้งขวบเพิ่นจะบ่เว้าบ่เป็นมันก็ได้แต่กำข้าวมาบัดนี้เพิ่นเฮ็ดหยังสิแม่เพิ่นก็จะมักซื้อจั่งซี้
โอ อืม
ก็ได้นำลูก
แต่ว่าแม่เพิ่นเป็นคนซื้อเลขแม่น ว่างหั้นก็ถูกสิบสี่
อืม
สี่สิบเอ็ดเนาะ
อืม จ้ะ
อ่าแต่ว่าก็ เพื่อว่าปู่ย่าเพิ่นมาให้คนใดที่ว่าฝันเห็นงูดำคนใดที่ว่าฝันเห็นงูวางเงินวางนอนอยู่เฮียนหลังนั้นผู้ใดเป็นผู้ฝันว่าเห็นงูดำเลื้อยเข้าบ้านแม่ตุกโอ้แม่ตุกเป็นคนฝัน
อันผู้นี้เพิ่นเห็นแต่โตจริงดอกนี่เพิ่นเห็นเรื่อยแต่กี้แต่ว่าปีนี้บ่เห็นโอ้ยเห็นแต่อันอะไรคอนหน้ามาอยู่ประตูมันแล่นมา
เฮ อืม อ
จะเป็นืงูสิงเพิ่นเอิ้นอะไรคอนหน้าตัวใหญ่ๆแม่มันจะแล่นแค่นี้เพิ่นว่า
ม อืม อืม
ผู้นี้ล่ะ
ผู้นี้ล่ะผู้เพิ่นมีเส้นนี่เนาะ
จ้ะเพิ่นจะเอิ้นอัน
น้องคนนี้น่ะ
อันใดคอนหน้าเพิ่นเอิ้นเนาะตามเขาเรียนมาเนาะ
มื้อนั้นเอารถมาจอดหน้าบ้านเพิ่นเพิ่นเลยว่าเพิ่นนั่นเห็นงูดำ
อืม
เลื้อยเข้าในห้องในเรือนเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าอั่นบ่แม่นปู่บ่แม่นปู่ไปอั่นสำรวจเรือนบ่ตุกก็เลยเว้าเล่นกับเพิ่นนะเพิ่นก็เลยว่าอั่นจักแล้วเอื้อยอั่นคิดว่าอยู่ว่าซั่นว่าเพราะว่าอั่นปู่เลาก็องค์ดำเนาะเอาไว้ในหน้ารถเอารถเขาไปจอดในเรือนเพิ่นนะแล้วก็เลยเว้าสู่ฟังก็เลยถามบ้านเลขที่เลาอยู่บ้านเลขที่อิหยังหั้นดอก
จ้ะ อืมเออ อืม
บ้านเลขที่หยังก่อแม่
อันเลขที่แปด
อันแม่แม่ย้ำย้ำตัวเลขน้องเพิ่นฝันให้ เอฟ ซี จักบาทนะจ๊ะป้ายทะเบียน
สองห้าแปดหนึ่งค่ะ
สองห้าแปดหนึ่งนี่คือเฮาเอาไปหมุนเวียนเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
เอาไปเวียนอยู่ในหันเลย
จ้ะ
เกิดห้าเทียพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้หมานแล้วเพิ่นอยากติดต่อมาหาน้องอยากซอยค่าข้าวต้มขนมน้องเบอร์โทรเบอร์หยังแม่
จ้ะ เบอร์โทรแม่หยังคือเขาอ๋อ
เขียนเบอร์โทรให้เพิ่นแหน่หาเตียหาเตียเพิ่นได้โชคได้หมานอัน
แม่ กุญแจรถอยู่ไสลูก
น้องน้องหยังก็ลูกน้องหยังก็
น้องข้าวสวย
น้องข้าวสวย
กุญแจรถอยู่ไส
อยู่ชั้นใดลูกตอนนี้
ป.สามทับสอง
ปสามทับสองอืมอยู่ชั้นปสามทับสองน้องข้าวสวยฝันว่าแม่พาขี่เคียงบินไปซื้อรถป้ายแดงแม่นบ่จ๊ะอืมขี่ขี่เคียงบินไปซื้อรถป้ายแดงแล้วรถป้ายแดงทะเบียนหยังลูกย้ำไม่กันนะลูก
สองห้าแปดหนึ่งจ้ะ
สองห้าแปดหนึ่งป๊าดเห็นเป็นโตแดงจึ้งครึ่งนี่เลยบ่ลูกป๊าดรถเก๋งรถเก๋งแม่นบ่ลูกแล้วก็สิบ่ฝันแม่นอยู่บ่แม่เพิ่นก็ซื้อรถป้ายแดงอีหลีโอ้อันนี้
จ้ะ นี่นี่
อันนี้คือเบอร์โทรเนาะแม่เนาะ
เบอร์โทรแม่
อันถ้าเกิดผู้ใดได้โชคได้หมานอยากติดต่อมาหาน้องข้าวสวยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
จ้ะ จ้ะ
เอฟ ซี ค่ะจ้าศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดหกสี่สองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อหมายเลขเบอร์โทรยายเพิ่นตอนนี้อยู่กับยายเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
อยู่กับแม่อยู่กับยายบ่แม่นแม่ดอกอยู่กับยายแม่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่กับยายสามสาเทิงสามคนหาเช้ากินค่ำคือกันเนาะแม่เนาะเฮาก็ได้
จ้ะจ้ะ
จ้ะอยู่ใกล้ๆกันกับอันหม่องเกตูอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้าขอบคุณคุณยายกับอันน้องข้าวสวยหลายๆเด้อจ้าเด
ว่าดีจ้ะว่าดี้จ้ะขอบคุณค่ะ
อ ขอบคุณค่ะเพราะว่าเพิ่นสิฟ้าวไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจตู่สิย้ำตัวเลขให้อีกเที่ยหนึ่ง เอานี่เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนี่เป็นตัวเลขของน้องข้าวสวยเนาะค่ะพี่น้องน้องข้าวสวย สัมภาษณ์เพิ่นโดนบ่ได้พี่น้องเพิ่นเฝ้าไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะเด็กน้อยอยู่แค่ปสองเนาะพี่น้องเนาะจ้ะอยู่กับยายเนาะค่ะอยู่กับยายจ้ะ อยู่กับยายเพิ่นฝันว่าเพิ่นฝันว่าแม่เพิ่นนี่ พา พาขี่เคียงบินไปซื้ออั่น รถป้ายแดงว่าซั่นพี่น้อง ฝันว่าแม่พาขี่เคียงบินไปซื้อรถป้ายแดงพี่น้อง รถป้ายแดงป้ายทะเบียนสองห้าแปดหนึ่งว่าซั่นว่าสองห้าแปดหนึ่งว่าซั่นพี่น้องอ่ะ อ่ะสำหรับ เจตูก็ได้นำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้อง เพราะว่าน้องเพิ่นเป็นเด็กที่ฝันแม่นแล้วก็เป็นเด็กที่มีเซนส์ เจตูเคยเอารถไปจอดบ้านเพิ่นแล้วเพิ่นฝันเห็นพญานาคเข้าบ้านเพิ่นพี่น้องวางสองสามมื้อขึ้นหลังเนาะค่ะเนาะบัดนี้มื้อนี้มาเพิ่นฝันได้เลขเป็นตัวค่ะพี่น้องเลขเป็นโตคือป้ายทะเบียนรถสองห้าแปดหนึ่งพี่น้อง อ่า มีเรื่องดีๆแบบนี้ทนอดบ่ล้นทนบ่ไหวพี่น้องต้องฟ้าวแล้วพี่น้องต้องฟ้าวเอามาฝากพี่ฝากน้องเอามาตอนพี่ตอนน้องเนาะเป็นตัวเลขแนวทางอ่าอยู่กับยายอยู่กับยายแล้วก็ ผู้ยายนี่ก็อยู่ผู้เดียวค่ะ เลี้ยงหลานสามคนค่ะ ไปหับไปส่งไปโรงเรียนจ้ะผู้แม่ก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะค่ะเนาะหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปพี่น้อง เอฟ ซี อ่าผู้ใดได้ โชคได้หมานนำน้องเพิ่นหรือว่า ตัวเลขแนวทางของเพิ่นเข้ามาเป้งเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็อย่าสะลืมเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ โทรหาเพิ่นตามเบอร์โทรที่เจตูขึ้นให้อยู่กลางๆคลิปเนาะค่ะเนาะ หรือว่าพี่น้องอยากได้โค้งสุดท้ายนำเพิ่นก็โทรหาเพิ่นแล้วก็ แล้วก็ โทรถามความฝันของน้องเพิ่นก็ได้หรือว่าคันบ่อยากโทรก็รอติดตามทางช่อง YouTube ของเจตู่พารวยคือเก่านั่นล่ะพี่น้องคะอ่าติดตามเจตู่ก็ติดตามให้เรื่อยๆว่า ตอนนี้น้องเพิ่น เทิงอายเทิงบ่กล้าเว้าแต่ว่าเว้าเรื่องความฝันให้ฟังก็ เว้าเพิ่นก็ว่า ฝันเห็นแม่พาขี่รถเออพาขี่เคียงบิน แล้วก็ลงไปซื้อรถป้ายแดงว่าซั่นว่าป้ายทะเบียนสองห้าแปดหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอ้า เด็กน้อยยังไดคือสิอั่นเว้าเป็นแท้ซั่นเด้เจตู่ก็เลยว่าอยากเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของน้องข้าวสวยเด้อพี่น้องเด้อน้องข้าวสวยกับคุณแม่เตี้ยคุณยายของเพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อ่าคุณยายของเพิ่นนี่คือคุณแม่เตี้ยเด้อถ้าพี่น้อง เอฟ ซี โทรมาก็เป็นเบอร์ของ คุณแม่เตี้ยเนาะค่ะเนาะอ่ามาถามเรื่องราวของน้องเพิ่นที่ว่าเพิ่นฝันแบบใดแบบใดเพราะว่าน้องเพิ่นนั่นไปโรงเรียนเป็นเด็กน้อยที่ขี้อายไม่กล้าพูดจ้ะเจตู่ไปเพิ่นก็อายอายติ้มติ้ม ธรรมดาเด็กน้อยผู้หญิงพี่น้อง เพิ่นก็อายแหน่บ่ทันได้อยากออกกล้องปานใดแต่ว่าก็ฝากพี่ฝากน้องไว้พิจารณาบ่แม่นว่าเลขเพิ่นหลายโตดอกพี่น้องมันเป็นเลขป้ายทะเบียนรถ เจ๊ตู่ก็เลยจำเป็นต้องเวียนให้เป็นหกตัว อย่าลืมไปกลับนะจ๊ะค่ะสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกงวดนี้ขอให้พี่น้อง ปังปังไปกับน้องข้าวสวยเด้อพี่น้องเด้อรวยรวยกันสุผู้สุคน อ่า ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางน้องเพิ่นฝันมาเฮากะ แนะนำให้ความฝันให้พี่น้องฟังเบิงหรือว่าสิตีเอาแบบใดก็แล้วแต่พี่แต่น้องเนาะเอารวยรวยกันสุผู้สุคนเด้อจ้า